งั้นฉันเปลี่ยนใจละ ไปกินขนมจีนกัน ที่ร้านข้าวปุ้นใส จานละสามสิบบาท หยิบผักไม่อั้น จ่ายใครจ่ายมันก็ได้ กรอกเสียงไปก็เม้มปากเข้าหากัน ได้ยินเหมือนเขาหลุดคำพรืดออกมา ไปกินกันที่โรงแรมน่ะ ดีแล้ว ผมแค่กำลังคิดว่าสั่งอาหารไปกินที่ห้องกันไหม เมื่อเช้าผมออกแต่เช้าจะได้อาศัยงีบนิดหน่อย ลูกพี่จีอยากกินอะไรก็สั่งได้เลย ผมเลี้ยงเอง ผมเลี้ยงลูกพี่จีได้สบายมาก จบคำนั้นจริญญาก็ยิ้มออก เงียบไปนานคิดว่าไม่อยากเลี้ยงข้าวเธอซะอีก แบบนั้นก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บอกอย่างร่าเริงแล้ววางสาย เห็นชุติมามานั่งใกล้เธอที่สุดหันมามอง เที่ยงนี้ที่นัดกันว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ขอบายนะจ๊ะ พอดีแฟนจะมารับไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน บอกอย่างเดียวก็ได้จ้า ไม่ต้องทำตาเยิ้มให้คนโสดอิจฉาหรอก ฉุนเฉียว เหม็นความรัก ชุติมาบอกค้อนๆ น่าอิจฉาน้อยที่ไหนกัน แฟนทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังดูท่าทางรักหลงจริญญามากด้วย เมื่อไหร่ฉันจะเจอแบบนี้บ้างนะ แบบไหน จริญญาลากเสียงถาม ปลายตามองเพื่อนอย่างไม่ไว้ใจว่าแอบเอานบห้าร้อยของเธอไปจินตนาการหรือเปล่า ก็แบบหล่อรวย perfect ไปซะทุกอย่างไงเล่า อยากได้แบบนี้น่ะ ได้ แต่อย่าแอบเอาแฟนฉันไปอยู่ในจินตนาการว่าแกกำลังควงหรืออีอ๋อเขาอยู่ก็แล้วกัน ดักคอไปก็เห็นอีกฝ่ายยิ้มเจือนหน้าแดง หยุดคิดเดี๋ยวนี้นะนางชุ ห้ามลวนลามผัวฉันในจินตนาการ จริญญาบอกเสียงเข้ม ถึงแม้ยังเป็นแค่ผู้ซื้อขาย แต่ในข้อตกลงระหว่างนี้เขาเป็นของเธอคนเดียวไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนอื่นห้ามยุ่ง แม้แต่จินตนาการก็ทำไม่ได้ จริญญาหลบรถ Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster สีทองเงาวาว งงๆเมื่อมันมาจอดตรงหน้า แล้วประตูสุดเก๋ก็เปิดออก เปลี่ยนรถล่ะคะ อืม ลืมบอก นบเอ่ย แล้วหันมายิ้มให้ แม่งโคตรหล่อ จริญญาคิดในใจ หล่อแบบนี้เป็นใครก็ต้องห่วงยันเงาเป็นธรรมดา แม้แต่เก็บปิ่นโตเถานี้ของเธอเอาไปจินตนาการก็ไม่ได้ หญิงสาวอมยิ้มมองเขาแล้วก้าวเข้าไปในรถ พอประตูปิดลงก็ตกใจเล็กน้อย เมื่อเขาดึงเธอไปจูบ พอตั้งสติได้ก็จูบตอบ และพอริมฝีปากแยกจากกันนั่นแหละ จึงเห็นว่าเธอขึ้นไปนั่งอยู่บนตักเขาเรียบร้อยแล้ว จะเขายกไปหรือเธอขึ้นไปเองนั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมั่วอีตั้วไปหมด คนหล่อเปิดยิ้มกว้าง มุมปากโค้งงอน สีแดงเรื่อ ก้มลงจูบผมเธอเบาๆ <laughs> ข้อดีของคนตัวเล็ก กระทัดรัด คือเคลื่อนย้ายง่าย คนเสียงหล่อหน้าก็หล่อบอกแล้วยกร่างเธอลงจากตัก โน้มตัวมาคาดเข็มขัดให้เธอ ระหว่างนี้ใบหน้าก็ห่างกันเพียงคืบ เขาจ้องเธอในตาฉ่ำหวาน จริญญาอดทนต่อความหล่อขาววิ้งนั้นไม่ไหว จึงยื่นหน้าไปจุ๊บริมฝีปาก แล้วหอมแก้มสองข้างเขาเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยว หญิงสาวอมยิ้ม เมื่อเธอหอมไป เขาก็หอมกลับไม่โกง แถมโดนจูบปากแบบลวกๆอีกหนึ่งที ก่อนใบหน้าขาวออร่าจะผละออก นบห้าร้อยของเธอออกรถไปอย่างรวดเร็ว โดยเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่ม ทำให้คนที่ออฟฟิศมองกันเป็นตาเดียว สองคนนั่งรถมาด้วยกัน ไม่น่าจะเกินสิบนาทีก็มาถึงโรงแรมนารีวัน จริญญาชอบที่สุด รู้สึกปลาบปลื้มมาก เมื่อคนหล่อแบบตะโกน โอบเอวเธอเดินเข้าไปด้วยกัน ไม่เดินเดียวดาย เดินห่างสร้างความหวังให้สาวคนไหนเลย โคตรน่ารัก นบห้าร้อยทำอะไรก็ถูกใจเธอไปหมด ตั้งแต่คบเขามาไม่รู้สึกว่าเสียอะไรเลย จะว่าเสียตัวก็ไม่ใช่ เพราะได้ความสุขด้วยกันทั้งคู่ มีแต่ได้และได้ ได้อยู่คอนโดหรู นี่ก็จะได้มากินของอร่อยในโรงแรมอีก ได้นั่งรถหรูที่คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีโอกาสได้นั่ง แต่ที่สุดของความได้คือการได้แซบกับคนหล่อนี่ล่ะ ผมนพเดช ขอรับคีย์การ์ดห้องที่จองไว้ด้วยครับ พอเขาบอกไป จริญญาก็จ้องตาขึง เมื่อบริการหน้าเคาน์เตอร์คนสวย พูดกับเขาเสียงหวาน ทำตาหวาน อยากรู้นักว่าถ้าเป็นเธอร้องขอคีย์การ์ดเอง นางจะทำหวานชม้อยชายตาใส่ขนาดนี้ไหม เฮ้ย หงุดหงิด ดังนั้น พอแม่สาวงามยื่นคีย์การ์ดให้เขา จริญญาเลยรีบรับไปแทน เรื่องอะไรจะให้นางส่งให้ถึงมือนบห้าร้อยของเธอล่ะ แอบเนียนๆ แต่อังปิ่นโตเถาโปรดของเธอจะทำไง รับไปแล้วก็เห็นอีกฝ่ายยิ้มเจือน อารมณ์ดีขึ้นเมื่อนบห้าร้อยโอบประคองเธอไปในลิฟต์ด้วยกัน พอเข้าห้องได้ จริญญาก็เดินหาเมนูอาหาร ลูกพี่จี หิวมากหรือครับ ไม่เท่าไหร่ค่ะ บอกเท่านั้นเขาก็นั่งลงบนโซฟากระตุกแขนเธอจนหญิงสาวเซไปนั่งตัก นบวางมือข้างหนึ่งช้อนบนมือที่ถือเมนูอาหารของเธอ อยากกินอะไรตัวเปียก หันไปค้อนให้เขาเรียกซะเธอดูแย่ดูแคะแกลนไปเลย แต่พอประสานกับสายตาอ่อนหวานเอ็นดูไม่ได้แซวหรือล้อเลียนกันก็ยิ้มใส่ตาเขาแล้วหันกลับไปสนใจเมนูอาหารต่อ นี่ไงกุ้งแม่น้ำเผาเห็นว่าอยากกิน คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวพยักหน้ารัวๆฝันถึงหน้าตากุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆขึ้นมาทันที เอากี่ตัว สองค่ะ อืมแล้วอะไรอีก หมอนบถามและเปิดเมนูให้คนตัวเล็กที่อยู่บนตักเขา กลิ่นหอมๆของหล่อนทำให้เขาหิวอย่างอื่นมากกว่าข้าว หอยเชลล์ยัดไส้เห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็เอาปลาเก๋าเต้ยนึ่งซีอิ๊วด้วยค่ะ สามอย่างละอยากเอาอะไรเพิ่มอีกไหมข้าวล่ะเอาข้าวอะไรดี ข้าวเปล่าค่ะ แต่เอาผัดถั่วแขกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ได้สิ ก็บอกแล้วว่าสั่งอะไรก็ได้ นบบอกอย่างใจดีพอสอบถามว่าไม่เอาอะไรอีกแล้วจึงโทรไปสั่งอาหาร ครับ รายการที่ทวนมาถูกต้องครับ อีกสามสิบนาทีค่อยเอาขึ้นมาส่งนะครับ ไม่ต้องมาก่อนเวลา สั่งจบเขาก็วางสายมือหนาเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขพอๆกับจมูกที่ซุกไซมาตามกกหูและเธอ ห้ามซนคุณต้องกินข้าวและเข้างานตอนบ่ายโมงมีอะไรเอาไว้จัดการต่อคืนนี้ คำพูดนั้นทำให้จริญญาย่นจมูกแล้วถอนใจ ไม่ได้สิคืนนี้ฉันนัดกับเพื่อนไว้ที่ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ Bar บอกแล้วรีบลุกขึ้นแต่งตัวขณะที่สุดแสนหล่อของเธอยังนั่งอิงเตียงโชว์หุ่นงามๆกล้ามแน่นไปทั้งตัว ผิวก็ขาววิ้งน่ากินไปหมดจริงๆเห็นดวงตาคมมองเธอแต่งตัวนิ่งไม่ได้พูดอะไรก็แอบขุ่นใจนิดๆเธอบอกว่าคืนนี้จะไม่อยู่กับเขายังนิ่งเฉยไม่สะทกสะท้าน ไรเยื่อใยสิ้นดี ลองนิ่งๆแบบนี้การจับเขาเป็นสามีถาวรคงไม่ง่ายแล้วอ้อนให้เธออย่าไปเลยขอให้อยู่นอนกกกันสักคำก็ไม่มี ทั้งที่ยังเป็นของใหม่ระหว่างกันอยู่แท้ๆอ๋อ คืนนี้ฉันไม่กลับคอนโดนะคะ เลิกงานแล้วจะไปอาบน้ำที่หอพักเลย น่าจะกลับดึกหรือบาร์เลิกนั่นแหละ กลับไปนอนห้องตัวเองหรือบ้านเพื่อนเลยจะดีกว่าไม่อยากรบกวนคุณ อ๋อครับ นบห้าร้อยรับคำด้วยสีหน้าตาปกติแล้วลุกจากเตียงไปแต่งตัวบ้างก็อย่างว่าล่ะจะให้เขารู้สึกอะไรก็มันเป็นแค่การซื้อขายระหว่างกัน เมื่อเขาไม่รู้สึกถึงการอยู่หรือไปของเธอหญิงสาวเลยหงุดหงิดพออาหารมาถึงก็กินเกลี้ยงไม่พูดไม่จากุ้งสองตัวกินหมดไม่แบ่งเขาสักตัว แม้ขนาดทำลายล้างจนหมดก็ยังไม่หายเคืองที่เขาไม่แคร์ นบห้าร้อยกินปกติกินแบบผู้ดีประจานความตะกะมูมามของเธอได้เป็นอย่างดี และพอขึ้นรถหรูของเขาได้หญิงสาวก็เลยเปิดลูกทุ่งสตริงเสียงดังลั่น แต่อีตานบก็ยังนิ่งเฉยไม่บ่นไม่เอ็ดไม่ดุสักคำ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ครับ นบห้าร้อยบอกยิ้มยิ้มพอเธอลงจากรถเรียบร้อยก็ออกรถไปทันที หญิงสาวหน้ามุยไม่ชอบที่ผู้ชายไม่หวงไม่สนเลยผิดกับตอนที่อยู่บนเตียงเป็นคนละคน